ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะ stay home อยู่บ้านต้องช่วย ฉะนั้นศาสนจักรคาทอลิกนั้นหรือชาวคริสต์นั้นขอยืนยันอย่างมั่นคงว่าเราร่วมมือกับภาครัฐบาลในทุกอย่างที่ทางภาครัฐขอร้องมาเราทำทุกประการเพื่อความดีแล้วก็ประโยชน์สุขส่วนรวมกับประเทศไทยของเราแล้วก็เราจะต้องเป็นผู้หนึ่งที่จะเป็นผู้นำเป็นแบบอย่างในโลกกับประเทศอื่นๆด้วยว่าเราทำได้แล้วเพราะว่าความสมัครสมานสามัคคีกันโดยเฉพาะความสัมพันธ์กันเรื่องศาสนาต่างๆนั้นเราเป็นจุดยืนในประเทศนี้เป็นแบบอย่างสำหรับประชาชนโลกเลยนะครับที่ประเทศเราสมัครสมานสามัคคีกันเราอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นและก็สันติสุขที่สุดเพราะเรามีพระมหากษัตริย์ที่เป็นบรมโพธิสมภารของพวกเราทุกคนมีเสรีภาพในการถือศาสนาเราก้าวไปด้วยกันนะครับฉะนั้นขอให้พระเจ้าได้โปรดอวยพร ประชาชนชาวไทย ทุกคนด้วยการอธิษฐานภาวนาตามความเชื่อของเราแล้วเราเกาะมือไปด้วยกันความเป็นภาดรภาพและเป็นพี่น้องกันนั้นมันจะทำให้เรา พ้นผ่านวิกฤตต่างๆนั้นไปอย่างรวดเร็วนะครับฉะนั้นผมขอพระเจ้าได้โปรด อวยพรพี่น้องชาวไทยทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่เคราะห์ร้ายแล้วก็ติดโรคระบาดนี้แล้วก็เราเพื่อแผ่เมตตาจิตของเราเมตตาธรรมไปสู่ทุกคนโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยที่ประสบความยุ่งยากลำบากคนยากคนจนเราจะสื่อถึงกันทั้งหมดแล้วก็เป็นตัวอย่างให้สำหรับชาวโลกด้วยเพราะเวลานี้เป็นโอกาสนะครับที่จะแสดงเอกลักษณ์ของเราในความเป็นไทยที่เรามีเสรีภาพอย่างเต็มเปี่ยมแล้วเราก็ใช้เสรีภาพนั้นอย่างสมบูรณ์และมั่นคงและอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขนะครับ